เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม Router อยู่ใน Terraria Expert Skyblock กันเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้จะมาทำอะไรไม่รู้เหมือนกันเอ้ยดูแลวกูจะมาฆ่าบอสหัวกะโหลกนี่ไงแต่ก่อนที่กูจะฆ่ากูสร้างพื้นที่ก่อนดีกว่าไอ้เหี้ยหากูคือผีแล้วก็ต่อพื้นที่ไอ้สัสทำไมกูต้องมาต่อตอนกลางคืนวะไอ้เหี้ยงั้นต่อก่อนนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลากูตัดไปตอนที่กูต่อเสร็จก็แล้วกันไอ้เหี้ยโคตรยาวมากเพื่อสู้กับบอสเหี้ยนี่จะใช้ยา gravity เพื่อสู้ให้มัน easy ขึ้นก็ได้ เอาแหละไอสัตว์กูสร้างเสร็จเรียบร้อยไอ้เหี้ยกูทำนานมากไอสัตว์โคตรเหนื่อยเลยไอ้เหี้ยทั้งผีทั้งโอ้โหความใหญ่มันแบบโอ้โคตรเวอร์ไอ้เหี้ยมึงดูนี่นะมึงดูนี่มึงดูนี่ซูมเข้าไป นี่คือขนาดใหญ่ของมันโอ้ my god ที่กูโอ้โหแบบโคตรยาวสุดจอมากเลยไอ้เหี้ยนี่แหละฟาร์มเอ้ยไม่ใช่ฟาร์มดิที่สู้บอสกูตอนนี้กูขอกลับบ้านก่อนก็แล้วกันเพิ่มให้มันมีลูกน้องเพิ่มขึ้นโอเคนะเราจะเล่น Summon and the Melee ไงไอ้เหี้ยนี่มันก็บังที่นอนกูจังเลยสัตว์มึงมานี่ดิมึงมานี่ดิมามามาเดินมานี่เดินมานี่โอ้ยจริงเอาแล้วกูนอนได้บอสที่เราจะสู้คือบอสไอ้นี่ก็แล้วกันนะเพราะว่าบอสอันนี้กูน่าจะสู้ได้ยาก EP หน้าเราจะตกปลาหาไอ้บอสหอยนางรมกันก็แล้วกันนะถ้างั้นได้เวลาต่อสู้แล้วคิดว่ากูจะชนะไหมคอมเมนต์ตอนนี้เลยสัตว์อุปกรณ์ทั้งหมดพร้อมเรียบร้อยลูกน้องอัญเชิญมาครบยังอาวุธ พร้อมลูกกระสุนพร้อมกระสุนโคตรเบาเลยสัตว์กินยาแล้วก็อัญเชิญบอสมาเลยแล้วมาแล้วมาแล้วกูใช้ยา gravity ในการต่อสู้ก็จะเวียนหัวหน่อยสำหรับคนที่ใช้ไม่เป็นนะเป็นยาที่เวียนหัวมากเอาแค่นี้พอไอ้สัตว์ไม่ทันหรอก ไอ้เหี้ยมันยิงใส่กูได้กูลืมกูไม่มีเกราะกันกระเด็นนี่หว่ากูก็เลยสู้มันยากนิดหน่อยวะชิบหายแล้วไอ้สัตว์สู้มันได้ไหมเนี่ยกูงงกูเล่นยา gravity ไม่เป็นแล้วตอนนี้เนี่ยยิงไม่โดนเนี่ยตอนนี้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงบังหาพ่อกูจะเจอมึงเนี่ยโคตรน้อยแต่มึงมาบังกูไอ้เหี้ยมึงกินยาไหมวะคือถ้ากูมีเกราะกันกระเด็นกูไม่ว่าเหี้ยแล้วนะเมื่อกี้นะคือกูไม่มีแล้วถ้ากูใช้เรือเข้าใจง่ายกว่านะเอาจริงๆใช้เรือน่าจะเข้าใจง่ายกว่ายา gravity แม่งโคตรไร้ประโยชน์เลยกูจะตายแล้วไอ้สัตว์ตายแล้วกูจะตายแล้ว นั่นไงแม่งยิงอย่างแม่นไอ้สัตว์ปิ้วเม็ดเดียวเองคือ กูลืมสูตรต่อสู้ตอนนั้นกูสู้มันอ๋อรู้แล้วแพลตฟอร์มกูไม่สูงตอนลงก็เลยลงสบายแล้วกูมีปีกไอ้เหี้ยกูโคตรยากเลยไอ้สัตว์พอแล้วกูไม่ส่งไม่สู้แม่งแล้วไอ้เหี้ย